ที่อยู่อาศัยนี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุด อยู่บนสวรรค์ท่านก็เลือกกรุงกบิลพัสเป็นที่อยู่ แล้วก็ไม่เลือกเป็นคนจนเหมือนอย่างพวกเรา ต้องเป็นฐานะกษัตริย์ เจ้าภาพ ในฐานะบุตรธิดาได้ตระหนักถึงคุณงามความดีของท่านคุณพ่อคำไข ซึ่งเป็นบิดาจึงได้พร้อมใจกันจัดงานเพื่อที่จะบำเพ็ญกุศลครั้งนี้ด้วยจุดประสงค์นะโยมสามประการ เวลาเขาถามว่าสวดทำไมตั้งศพทำไมเสียเวลามันเปลืองเราก็นึกคำสอนสามประการก็คือหนึ่ง เพื่อเทิดทูนคุณงามความดีของท่านผู้ตายก็คือผู้เป็นพ่อของเรา ดีไม่ดีก็ท่านผู้ตายอาตมาเดินผ่านเวลามีงานนี่ก็อยู่เวลาแข็งแรงท่านก็จะถาม แต่โยมชีวิตของคนเราไม่ถามเล่นหรือถามอีหลีก็บ่ทราบปุ๊บปุ๊บกราบมายางผ่านกลางทางเสร็จเรียบร้อยครูบาจังใดละงวดนี้เพิ่นพาได้ ถามบ่อยเพราะอาตมาก็บอกบ่อยส่วนถูกไม่ถูกไม่รู้เขาถามบอกทันที แต่เผอิญนี่มันถูกนะโยมแกก็เลยถามบ่อยถามบ่อย อย่างช่วงที่แกทำบุญกฐินวันนั้นก่อนหนึ่งวัน นอนเป็นไข้หวัดแล้วก็ตื่นสาย ตื่นสายมาก ไม่ได้ไปบิณฑบาตก็ลืมกลับมาพอพอพออะไร เดินออกจากห้องมาทางประตูก็ได้ยินอยู่เสียงโยมศูนย์เก้าหกนะงวดนี้พนะวันพระพอดีแล้วก็ไปเทศบอกคนกับบ่มีบุญนะโยมพอสื่อพ่อคนอาตมาก็ไปเมาอยู่อุทุมพรนั่นแหละเก้าหกว่าจะเอาที่หนึ่งให้ได้มันก็บ่มีบุญคือกันปรากฏว่าครั้งที่สองนะโยมครั้งที่สองที่ผ่านมาสันข้าวเสร็จเรียบร้อยนึกว่าฝนจะตกหรือไม่ตกมันก็ตกปล่อยๆเช้าเย็นค่ำตลกตลอดก็รำคาญนั่งโซฟาไอ้กาเจ้ากรรมมันก็บอกเก้าหกเก้าหกมันว่าเออมันก็แม่นอีหลีเว้ยสามเถื่อเพราะกาเนี่ยมันไม่ค่อยร้องบ่อยนะโยมแต่มันจะคุยกันอยู่ของมันแต่เราก็ไม่เชื่อเพราะมันคุยบ่อยแต่มันก็นานๆทีมันจะมาออกทุกทีนะแต่อาตมาก็ไม่มีบุญนะโยมเพราะอะไรโยมเพราะอยากจะได้รางวัลที่หนึ่งก็คือบวกเข้าไปแล้วเราโล่งไปหาเหมาทุกที่แต่ก็ไม่เคยเจอที่หนึ่ง ปรากฏว่าจะไปซื้อหวยไอ้อะไรเขาเรียกหวยออนไลน์เขาเรียกว่าอะไร ปรากฏว่าไอ้เจ้าหน้าที่เขาก็ตรวจสอบพระองค์ไหนเล่นการพนันจับสึกทันทีเล่นการพนันตรงไหนก็จะก็เล่นหวยออนไลน์ หลายองค์เนี่ยไม่กล้าแสดงออก ในที่สุด ก็เกิดปัญหาขึ้นจนได้ก็คือจะสอบสวนพระ ไอ้ที่ไปเล่นหวยหรือไปเล่นอะไรก็ไม่ทราบเพราะทุกวันนี้โยม เงินทิพย์ บัญชีม้านี่มันก็เกิดขึ้นครั้งหนึ่ง ยุนโยมที่อยู่แยกสมปอยอุปทาน ขายวัว เสร็จแล้วคนก็จ่ายเอาโทรศัพท์ไปชนกันเฉยๆเงินก็เข้ามันง่ายทุกวันคนก็เลยเสียเงินง่าย ก็ไม่ข่าวก็เลยเข้าไปธนาคาร แกก็มีกองทุนควายโคกระบือ เข้าบัญชีไว้เหมือนอย่างบ้านเรา ก็ปรากฏว่าพอเข้าไปธนาคารปุ๊บเขาก็อายัดปุ๊บเขาบอกว่าบัญชีม้าระบาดโยมก็ไม่เข้าใจบัญชีม้ามันเป็นอะไรโยมก็จะบอกเถียงกับเจ้าธนาคาร บัญชีม้าหมองใดก็บอกว่าบัญชีควายบัญชีควายอยู่บ่ได้ก็บ่ฮู้เชื่อกันจักเทื่อซั่นว่า ในที่สุดเขาก็อายัดเงินหลายวันว่าจะก็รู้เรื่อง สองสามวันนี้ มีพระหลายรูปที่ธุรกรรมทางการเงิน มันล่ม พระบางรูปก็อยากได้ไปนั่งที่ธนาคารกรุงไทยตั้งแต่เช้ายันเที่ยง เพื่อรอ ปรับสมดุลของใบธนาคารใหม่เพราะอาตมาก็ไปปรับเหมือนกัน ไปปรับวิ่งตั้งแต่ ที่ว่าการอำเภอลงไปธกสเข้าไปกรุงไทยไปสำนักพุทธโอ้ยทั้งวันวันนั้นลำบากมากเพื่อจะได้อะไร เงินทิพย์เนี่ยโยม แต่ถ้าคนมีบุญนี่เงินทิพย์มันก็เข้า แต่คนไม่มีบุญจะไปเอาสักสักหน่อยก็โดนละไม่มี เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงบอกว่าทำบุญอย่างไรมัน มันจึงจะเกิดผลในทางปฏิบัติตามที่อาตมาได้กล่าวก็คือข้อหนึ่งเพื่อเทิดทูนคุณงามความดีของท่าน สองเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีในฐานะที่เป็นลูกในฐานะที่เป็นหลาน สามเพื่ออุทิศบุญกุศลส่งเสริมความสุขให้แก่ท่าน ผู้ลุล่วงไป เพราะนั้นคนโบราณไว้ทำอย่างไรทำบุญจึงจะให้ผลในทางปฏิบัติต่อบิดามารดา ผู้ที่ตายไปแล้ว มันก็ยากนะโยม เพราะใจของคนเราเนี่ย เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง อย่างรักษาศีลเราก็รัก ด้วยการบริโภค แล้วก็หลง กิน ที่สุด มันก็เป็นโรคอะไรที่เราจะต้องไปพึ่งพาหมอ ไปหา บางทีบางโอกาสอาตมาก็ได้ยินคนบ่นเหมือนกัน มันสินัดกูไปเฮ็ดหยังนัดไปไกลแต่กูพาลามากินจนโรคไตถวายแล้วคนว่า ก็เป็นนิสัยโรคไปดูความดันไปดูความปกติของเราแต่ก็ไปก็เป็นก็ดี แต่ว่ามันไม่ดีก็คือดันให้ยามาเยอะ ตามนโยบายของรัฐบาลรักษาสามสิบบาททั่วโลกต้องให้ยาราคาถูกๆมาเวลาจ่ายเรา กินบางคนก็กินบางคนก็ไม่กินแทนที่จะให้บำรุง <laughs> ให้พารา หลายคนบ่นแต่ก็ไม่เคยเจอว่าอาตมาไม่ค่อยเข้า โดนหมอด่าทุกที ด่าเพราะอะไรโยม สองโมงรีบไปตรวจโรคเสร็จเสร็จเรียบร้อยเที่ยงมันยังไม่ให้เราไปรักษาเราก็หิวเพลทีนี้ ถ้าฉันเพลเสร็จกลับไปมันก็ไม่มีโรคแล้วมันอิ่ม มันก็เลยไม่ได้เจอสักที ก็ลองมาดู บางอย่างเราอดทนบางอย่างเราก็แก้ไขบางอย่างเราไม่แก้ก็ต้องไปอย่างบางอย่างเราก็ต้องอยู่ นั้นมันเป็นผลในทางปฏิบัติที่สุดคนก็ต้องตายด้วยโรคไต ไหล เบาหวานไม่ค่อยตายเท่าไหร่หรอกโยม มันตายด้วยโรคอื่น เบาหวานที่จะทำให้เราตายนี่ ก็คือ โรคไต โรคความดันแล้วก็โรคอะไรเส้นโลหิตในสมองนี่ ในเส้นเลือดไม่ใช่ในสมองในเส้นเลือดจะไปตรงไหนมันก็จะไปตรงนั้นเพราะยานี่มันรักษา ไปทะลุอีกตัวหนึ่งก็มันก็เดือดร้อน พุทธเจ้าท่านบอกว่าการที่จะทำบุญ เวลาก่อนนะโยม สิบโมงสามสิบ การที่เราจะทำบุญให้สำเร็จผลนี่บางคนนี่ก็เป็นทุกข์ในเรื่องของทำบุญที่ทำอย่างไง บนพระต้องมาทำอย่างนั้นอย่างที่จริงมันไม่ได้ยากมากมายอะไร เพียงแต่เราตั้งใจทำบุญอุทิศบุญกุศลให้แก่คุณโยมที่จากไปก็คือคุณพ่อคุณแม่เรา ด้วยความเคารพศรัทธาพระโมคคัลลานะ สาสาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เป็นบุคคลหนึ่งที่เคยกล่าวยก หยิบยกมาเทศในเรื่องของการทดแทนคุณบิดามารดา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำกรรมตั้งแต่อดีตชาติหนึ่ง โมโหโทโส เกิดจากความเป็นอยู่ของความของคนในครอบครัวปัญญาก็ไม่ครอบ พ่อแม่ที่ตาบอดหาวิธีการแกล้งในที่สุดก็จะต้องลวงพ่อแม่นี่ไป ไปฆ่า ขับเกวียนไปในป่า เอาไปบอกว่าพักหนึ่งแต่ว่าโจรมาปล้นที่จริงตนตีเอง โบราณ ตีเองแต่ทำไม พระโมคคัลลานะ จึงได้มาบวชในพระพุทธศาสนา องค์ประกอบหลักที่เรามองเห็นก็คือความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณก็คือพ่อแม่ในครั้งที่หลงผิด ได้บวชได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เป็นผู้มีฤทธิ์เดช มหาศาล แต่ณขณะเดียวกันนี่โยมกรรม มันก็ไม่เคยหลีกพ้นไปได้ จะต้องบั่นทอนชีวิตของพระโมคคัลลานะร้อยภพร้อยชาติ เกิดมาจะต้องถูกตี แล้วก็ต้องตาย เสร็จแล้วก็ต้องไปบวช บวชแล้วสำเร็จเป็นพระอรหันต์ คนก็จะมาล้อมตีอีก เพราะอะไร เพราะกรรมเนี่ยมันไม่หมดง่าย กรรมที่เคยกระทำไม่ดีต่อพระคุณบิดามารดา ในที่สุด เวลาอีกภพชาติหนึ่งท่านก็มาบวช มาบวชเสร็จเรียบร้อย คนแรกที่มองเห็น คือบิดามารดาผู้ที่มีคุกกรรมกันไปตายไปแล้วจะเป็นอย่างไรจะเป็นอยู่อย่างไร อาศัยญาณพุทธญาณในการที่จะดำรงมองเห็นอดีต นี่เขาเรียกว่าอตีตาสียญาณ มองทุก ทั่วทั่วมีภพของโลก มองไปยังนรก โอ้มองเห็น มารดาของตนถูกจองจำอยู่ในอเวจีมหานรก เป็นเพราะอะไร แต่ด้วยพลังศรัทธาแห่งการบวชผู้มีฤทธิ์ เหาะลงเข้าไปในอรกอเวจี เพื่อที่จะไปเอามารดานี่ขึ้นมา ปรากฏว่า ท่านก็เอาเข้าไปป้อน เอาน้ำไปให้ เอาอะไรไปให้ แต่ปรากฏว่า สิ่งที่ท่านให้กับบิดามารดา กับมารดาของท่านอยู่ในเวจีนรก มันไม่ได้ผลนะโยม มันเกิดเป็นเปลวไฟ เกิดเป็นความร้อน ที่สุดก็นั่งทรุดกายลงโมคคัลลานะ ดำริอยู่ในใจว่าเราเป็นพระ สาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรามีฤทธิ์มีเดชทำอะไรก็ได้ แต่เหตุไฉนเพียงเราจะให้ข้าวมารดานี่ก็ไม่สำเร็จ ขึ้นมา ถามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุญกุศลที่จะให้ผลสำเร็จ ก็คือการให้แก่พระสงฆ์เป็นจำนวนมาก สติการมีธรรมะการมีศีลมีธรรมนี่แหละโยม จะฟื้นฟูจิตใจให้เราทำอะไรก็ตาม ไม่นึกถึงที่หมาย เพราะทำด้วยใจ ก็คือบุญกุศลส่วนนั้นจะส่งผลให้เราตั้งใจ เอ้ย ให้เรานี่ ส่งไปให้คนที่เราต้องการที่จะให้ เพราะนั้นก็จะได้รับ แล้วประการต่อมาก็คือ การภาวนา บุญสำเร็จด้วยการภาวนา ภาวนา บางคนก็ไม่เคยภาวนา ภาวนาขึ้นยังไงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ทำวัดไหว้พระอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะหลังให้ขานก็ตาม มันก็มีหลักที่เขาเคยสอนอยู่เราเป็นประจำ อิทังโนยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย ขอตั้งจิตอุทิศบุญกุศลส่วนนี้แผ่ไปให้คุณพ่อคุณแม่ ให้ใครก็ตาม เขาเรียกว่ารวมๆแผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงาน การทั้งหลายขอจงมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่าน ได้ส่วนกุศลผลนี้ทุกท่านเถิด เราภาวนา ภาวนาทุกวัน ภาวนาทุกวันแล้วมันจะเกิดผล แม้ว่ามันจะไม่มีผลเราก็ต้องไม่หยุดภาวนา เพราะอันนั้นนี่มันจะเกิดผลในทางปฏิบัติ มันเป็นบทแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ตายไปแล้วก็ดียังไม่ตายก็ดีนี่จะได้ทางปฏิบัติ นี่ประการต่อมาอยู่ ในครั้งหนึ่งนี่ ประการต่อมาก็คือเพื่อแสดงความ เพื่อ อุทิศสุกุศลไปให้ ความสุขแก่ท่าน เราก็จะ ได้ทำสิ่งนี้สามประการ ก็ทำลงไป การตายนี่บางอย่างเรามีโอกาสได้ฟังเทศน์ มันจะเห็นหลายๆอย่างที่เราสงสัยแต่เราก็ไม่เคยกล้าถาม ว่าบวชทำไม บวชจูงพระอีกบวชจูงศพทำไม ต้องทำทำไมต้องเอาหนามมานอน ก็มี ทำไมต้องเอาหนามมาให้นอนใส่โลงก็มี เขาก็นึกขึ้นกันนะพระก็ยังบ่ทัน